10 หลุมพรางตามหลักจิตวิทยาการเงิน ที่ทำให้ติดกับดักความจน จาก Morgan Housel อันดับที่ 10 สับสนระหว่างรายได้กับความมั่งคั่ง หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า ยิ่งหาเงินได้มากเท่ากับยิ่งรวย แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลย รายได้คือเงินที่คุณหาได้ในแต่ละเดือนหรือปี ส่วนความมั่งคั่ง คือเงินและทรัพย์สินที่คุณเหลือเก็บไว้ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น นายกหาได้เดือนละ 200,000 บาท แต่ใช้จ่ายหมดทุกเดือน เท่ากับแทบไม่มีทรัพย์สินเหลือเลย นายขอหาได้เดือนละ 14,000 บาท แต่เก็บได้เดือนละ 10,000 บาท 1 ปีผ่านไปมีเงินเก็บ 120,000 บาท และอาจเริ่มลงทุนต่อยอดได้ด้วย แบบนี้ถือว่านายขอมั่งคั่งกว่านายก คุณจะมั่งคั่งไม่ใช่เพราะคุณหาได้เยอะ แต่เพราะคุณใช้จ่ายน้อยกว่าที่คุณหาได้ ความมั่งคั่งจึงวัดจากพฤติกรรมทางการเงินไม่ใช่แค่จำนวนเงินเดือน อันดับที่ 9 ใช้เงินเพื่อแสดงสถานะ คนที่ซื้อของแพงเพื่อให้คนอื่นประทับใจ สุดท้ายก็หมดตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้เงินเพื่อโชว์เปลือกนอก มากกว่าความมั่นคงอย่างภายใน คุณกำลังขุดหลุมให้ตัวเองอยู่โดยไม่รู้ตัว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการที่คนอื่นอิจฉาคุณ แต่มาจากความสงบภายในจิตใจ ในโลกยุคปัจจุบันเราเห็นคนโพสต์รถหรู นาฬิกาแบรนด์เนม หรือท่องเที่ยวต่างประเทศกันบนโซเชียลกันมากมาย จนหลายคนหลงคิดว่า ถ้าอยากดูดีต้องใช้เงินเพื่อซื้อภาพลักษณ์ แต่เบื้องหลังความหรูหรานั้น หลายคนต้องกู้ยืม ต้องผ่อน ต้องใช้เงินเกินตัวเพียงเพื่อให้คนอื่นประทับใจ ซึ่งมันคือทางลัดสู่ความเครียดทางการเงิน เมื่อคุณใช้เงินเพื่อโชว์สถานะ ไม่ใช่เพื่อสร้างฐานะ คุณกำลังแลกความมั่นคงไปกับคำชมชั่วครู่จากคนรอบตัว เขาชอบคุณเพราะสิ่งที่คุณมี แล้วถ้าคุณไม่มีสิ่งของเหล่านั้นล่ะ เขายังจะชอบและชื่นชมคุณอยู่ไหม ความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับคือ คนรวยจริงไม่ต้องรีบโชว์ คนโชว์เยอะมักยังไม่มีความมั่นคงจากภายใน การใช้เงินอย่างมีสติเพื่อสร้างคุณค่าในชีวิต ดีกว่าการใช้เพื่อซื้อการมองจากสายตาของคนอื่น อันดับที่ 8 ขาดความอดทนทางการเงิน คนที่รวยจากการลงทุนไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุด แต่เพราะเขาอยู่ในเกมได้นานที่สุด และนานกว่าคนทั่วไปเท่านั้นเอง ความมั่งคั่งต้องใช้เวลาเหมือนกับการปลูกต้นไม้ คนที่อยากรวยเร็วมักเสียเงินเร็วกว่าคนอื่น เพราะใจร้อนและวิ่งตามสิ่งล่อตาล่อใจ อันดับที่ 7 ยิ่งได้มาก ยิ่งใช้มาก Lifestyle Inflation ถ้าคุณเพิ่มไลฟ์สไตล์เร็วเกินไป มันจะกลืนผู้ความมั่งคั่งของคุณให้หมดไปภายในพริบตา พอเงินเดือนคุณขึ้น คุณก็ซื้อของแพงขึ้น จากที่เคยเดินกลายเป็นขับรถ จากที่เคยกินข้าวแกงกลายเป็นร้านอาหารหรูๆ สุดท้ายแล้วเงินเก็บก็ไม่มีเหมือนเดิม อันดับที่ 6 กลัวพลาด การกลัวพลาดมักทำให้เราทำในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ แล้วก็จบลงด้วยความเสียใจ ในยุคที่ข้อมูลวิ่งเร็วกว่าที่ใจคิด เราถูกกระตุ้นตลอดเวลาว่า ใครๆก็ลงทุนแล้วนะ ใครๆก็รวยจากสิ่งนี้แล้วนะ จนทำให้หลายคนกลัวตกขบวน และรีบกระโดดเข้าไปทั้งที่ยังไม่เข้าใจสิ่งนั้นจริง ๆ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือ การซื้อหุ้นตามคนอื่น เพราะเห็นว่ามันขึ้น การลงทุนในคริปโตตอนกระแสมาแรง โดยไม่รู้ว่ามันคืออะไร การซื้อของแพง เพราะกลัวจะไม่ทันเทรนด์ สุดท้ายคือ พลาดหนักกว่าเดิม เพราะไม่ได้ตัดสินใจจากความเข้าใจ แต่ตัดสินใจจากความกลัว ความกลัวพลาดคือกับดักที่ทำให้คุณเสียทั้งเงิน และความมั่นใจ การเงินไม่ใช่การแข่งขันว่าใครเริ่มก่อน แต่เป็นเกมของใครเข้าใจ และอยู่รอดได้นานกว่ากัน อันดับที่ 5 ไม่ยอมรับว่าอนาคตคาดเดาไม่ได้ สิ่งเดียวที่แน่นอนคือความไม่แน่นอน บางคนใช้เงินโดยไม่เตรียมตัว รับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน หลายคนไม่มีเงินสำรอง ไม่มีประกัน ไม่วางแผนอนาคต สุดท้ายเจอเหตุการณ์ฉุกเฉิน แล้วก็กลายเป็นสร้างหนี้ขึ้นมาทันที อันดับที่ 4 คิดวันต่อวัน หลายคนมีนิสัยหาได้ใช้หมด รอหาใหม่ วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยไม่เคยวางแผนอนาคตไว้เลย เพราะพวกเขาคิดแบบนักล่า ที่ล่าเหยื่อมากินวันต่อวัน ไม่ใช่นักสร้างที่คิดถึงอนาคต ปลูกเมล็ดวันนี้เพื่อเก็บเกี่ยวในวันหน้า ตัวอย่างพฤติกรรมของคนที่คิดวันต่อวัน เช่น พอเงินเดือนออกก็รีบใช้จ่ายเพื่อความสุขทันที ไม่มีการกันเงินเก็บหรือเงินลงทุนไว้เลย ไม่วางแผนว่าชีวิตอีก 3 ปี 5 ปี ควรมีอะไรบ้าง แต่ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนคำถามจากจะซื้ออะไรดี เป็นฉันจะต่อยอดเงินก้อนนี้ได้อย่างไร ให้มันเติบโต นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเป็นเจ้าของชีวิตทางการเงิน นักล่าใช้ชีวิตเพื่อความอยู่รอด นักสร้างใช้ชีวิตเพื่อความก้าวหน้า การคิดแค่วันต่อวันจะทำให้คุณไม่มีวันออกจากวัฏจักรกับดักความจน แต่การคิดเผื่ออนาคตจะทำให้คุณออกแบบชีวิตได้อย่างที่ต้องการ อันดับที่ 3 ไม่เข้าใจพลังของดอกเบี้ยทบต้น ดอกเบี้ยทบต้นคือเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ถ้าคุณให้เวลากับมัน หลายคนมองเงินแบบเดือนต่อเดือน แต่คนรวยมองเงินแบบ 10 ปีต่อ 10 ปี พวกเขาเข้าใจว่าการลงทุนเล็กๆ ซ้ำๆ จะกลายเป็นภูเขาที่ใหญ่ขึ้น อันดับที่ 2 เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การวัดตัวเองจากมาตรฐานของคนอื่น คือสูตรสำเร็จของความไม่มีวันพอ คุณซื้อรถใหม่เพราะเพื่อนมี คุณอยากได้ iPhone ใหม่เพราะเห็นคนอื่นใช้ สุดท้ายคุณใช้ชีวิตตามกระแส เงินก็ไหลออกไม่หยุด อันดับที่ 1 ไม่เรียนรู้เรื่องการเงิน คุณไม่จำเป็นต้องเป็นอัจฉริยะ แค่ไม่ทำเรื่องโง่ซ้ำซากก็พอ การไม่รู้เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา แต่การไม่พยายามเรียนรู้เรื่องเงินเลย นั่นแหละคือหายนะ สุดท้ายแล้วคุณจะต้องจ่ายราคาแพง เพราะความไม่รู้ เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องของคนรวย แต่เป็นวิชาชีวิตที่ทุกคนต้องใช้ทุกวัน หลายคนใช้เวลา 10-20 ปีเรียนหนังสือ แต่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องการจัดการเงินเลย พอเริ่มทำงานมีรายได้ ก็กลับใช้แบบตามใจ ใช้แบบมั่วๆ ใช้ตามคนอื่น การไม่รู้เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา แต่การไม่สนใจจะเรียนรู้ นั่นแหละคือปัญหาใหญ่ ตัวอย่างของคนที่ไม่เรียนรู้การเงินก็คือ เป็นหนี้บัตรเครดิต เพราะไม่เข้าใจดอกเบี้ยทบต้น ลงทุนผิดพลาดเพราะไม่รู้ความเสี่ยง ใช้ชีวิตเกินตัว เพราะไม่มีแผนการเงินเลย การเงินไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องสนใจ และเรียนรู้อย่างจริงจัง คุณไม่ต้องเป็นนักเศรษฐศาสตร์ แค่รู้พอให้ตัวเอง ไม่ตกหลุมซ้ำๆก็พอ ความไม่รู้เรื่องเงินจะทำให้คุณจ่ายแพงกว่าที่คิดเสมอ ไม่ว่าจะด้วยเงิน เวลาหรือความเครียด อย่ารอให้ชีวิตพังเพราะความไม่รู้ เริ่มเรียนรู้การเงินวันนี้ ดีกว่าจ่ายแพงในวันหน้า ความมั่งคั่งไม่ใช่ผลลัพธ์ของรายได้สูงหรือโชค แต่มาจากพฤติกรรมที่ทำอย่างสม่ำเสมอ หากคุณอยากรวยอย่างยั่งยืน ให้เริ่มจากการเข้าใจจิตวิทยาการเงินของตัวเองก่อน
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ